จูดเบลที่เพิ่งได้รับสัญญาฉบับใหม่เปิดฤดูกาลซัดประตูแรกใส่ทีมคู่แข่งทันทีหลังเริ่มเกมไม่ถึง1นาทีเท่านั้นเขาคือหนึ่งในแข้งลูกครึ่งไทยบนเวทียุโรปที่อากิระนิชิโนะล็อกเป้าเจรจาคว้าตัวสู่ทีมชาติไทย ศึกฟุตบอลไทยลีก U18 นัดล่าสุดเชลซีลงสนามพบกับไบรตัน เชลซีส่งจูดเบลกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 16 ปีลงสนามเป็นตัวจริงยืนในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าเริ่มเกมไม่ถึง1นาทีก็สามารถพังประตูพาเชลซีบุกขึ้นนำไบรตันถึงถิ่น 1-0 ก่อนจะจบลงด้วยการเสมอกันไป 1-1 ทางนี้จูดเบลคือหนึ่งในนักเตะลูกครึ่งไทยที่ยุโรปอยู่ในนโยบายของอากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นที่กำลังจับตาและเดินหน้าเจรจาดึงตัวสู่ทีมชาติไทยเพื่อเป็นกำลังสำคัญกับเป้าหมายพาทีมชาติไทยไปลุยฟุตบอลโลกครั้งแรกในอนาคต สำหรับนัดต่อไปจูดเบลเตรียมลงสนามให้กับเชลซีชุด U18 เปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ U18 สรุป 5 ประเด็นท่าเรือทำไมถึงแพ้ BG คาบ้าน เรียกกันว่าช็อกกันทั้งคลองเตยเมื่อสิ้นเสียงนกหวีดยาว 90 นาทีผลปรากฏว่าท่าเรือแพ้คาบ้านต่อ BG ปทุมยูไนเต็ด 0-1 ทำให้การออกสตาร์ทไทยลีกนัดที่ 5 และ 6 ของการท่าเรือของมาดามแป้งยังเก็บแต้มไม่ได้เลยตอนนี้หล่นมาอยู่อันดับ 5 มีเพียง 10 แต้มจาก 6 นัดตามหลังทรูแบงคอกห่างออกไปเป็น 5 คะแนนและยังแข่งมากกว่าเขาอีก 1 นัดอีกด้วย เรียกได้ว่าโอกาสคว้าแชมป์เลกแรกเริ่มจะเลือนรางสำหรับความตั้งใจของมาดามแป้ง เรามาดูกันว่า 5 ประเด็นหลักที่ท่าเรือแพ้ BG ปทุมมันคืออะไร 1. นักเตะใหม่ยังไม่เข้าระบบ ในช่วงพักเบรกโควิดการท่าเรือเสริมนักเตะเข้ามาหลายคนทำให้ไม่สามารถปรับตัวเข้าขารู้ใจกันได้โดยเฉพาะในเรื่องของเกมรับที่ยังมีข้อผิดพลาดให้เห็นส่วนแนวรุกเนลสันโบนิยาดูจะเป็นการลงทุนที่อาจจะสูญเปล่าเพราะผลงานไม่ดีแถมเล่นไม่เข้าขากับเพื่อนล่าสุดมีอาการบาดเจ็บที่ดูแล้วทำท่าว่าจะหนัก 3. เจนรบองลง เกมนี้พระเอกของงานจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจนรบสำเภาดีกองหน้าของ BG ปทุมที่หวนกลับมาซัดประตูใส่ทีมเก่าแบบสุดสวย จังหวะได้ประตูนำในนาทีที่ 13 ต้องบอกว่าเหนือชั้นเพราะเป็นการแตะลอดขาเอเดสลอเลาะเข้าไปยิงเสียบมุมได้แบบสวยจริงๆและนอกจากนั้นเจรบยังสร้างปัญหากับแนวรับท่าเรือได้ตลอดเวลาที่เขาอยู่ในสนามก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงท้ายเกม 3. BG เกมรับกำแพงเหล็ก เกมนี้ต้องยอมรับว่าแผงหลังและแนวรับ BG แข็งแกร่งดุจกำแพงเหล็กเพราะไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์คาโรโซอันเดสตูเยสอิรฟานฟานดี้ต่างเหมือนยักษ์ปักหลั่นที่น่าเกรงขามนอกจากนี้ยังมีวิงแบ็กแผงมิดฟิลด์และผู้รักษาประตูที่ช่วยให้ทีมหยุดการบุกการยิงของท่าเรือได้อย่างหมดจดตลอด 90 นาที 4. กองหน้าไร้ความคม นอกจากเกมรับ BG จะแข็งแกร่งก็ต้องบอกว่ากองหน้าและการเข้าทำของท่าเรือมันไร้ซึ่งความเฉียบคมเองด้วยทั้งแฮเบตตี้ เซอร์คิโอโซเรส บดินทร์ผาลาต่างยิงนกตกป่า ในเกมนี้การท่าเรือเน้นในการโยนบอลมากจนเกินไป จังหวะทะลุทะลวงกระชากลากเลื้อยทำชิ่ง 1-2 หรือแทงทะลุช่องแบบได้เสียไม่ค่อยมีให้เห็นมากนักยิ่งรีบยิ่งหล่นยิ่งหล่นก็ยิ่งแย่สุดท้ายก็ยิงประตูเขาไม่ได้ 5. จะเด็ดแก้เกมไม่ไหว ท้ายที่สุดแล้วความรับผิดชอบทั้งหมดก็ต้องไปอยู่กับเจเด็ดมีลาภตัวกุนซือใหญ่ ซึ่งตัวผมเองก็ไม่รู้ว่าที่จริงแล้วการท่าเรือใครเป็นคนจัดตัวใครเป็นคนวางแผนแต่อย่างน้อยในระหว่างเกมการแข่งขันเซอร์เด็ดคือคนที่จะต้องคอยแก้เกมคอยวางแผนและเปลี่ยนตัวผู้เล่นลงไปเล่นแต่เท่าที่ดูการแก้เกมของเจ้าตัวยังไม่ดีพอและนี่ก็คือสาเหตุที่การท่าเรือต้องแพ้คาบ้านต่อ BG ไปในที่สุด ธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยแอสซิสต์และมีส่วนสำคัญกับ 3 ประตูช่วยโยโกฮาม่าเอฟมารินอสบุกถล่มโชนันเบมาเล่ 3-1 โดยธีราทรเปิดใจหลังทำแอสซิสต์และมีส่วนกับ 3 ประตูช่วยให้มารินอสว่า ก็ดีใจที่เก็บ 3 แต้มนอกบ้านได้ครับเป็น 3 แต้มที่สำคัญสำหรับทีมดีใจที่เก็บชัยชนะได้ สำหรับจังหวะแอสซิสต์ผมว่ามันเป็นจังหวะฟุตบอลมากกว่าก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมด้วยที่ช่วยกันเล่นจนคว้า 3 แต้มในเกมนี้ มันไม่ใช่งานง่ายเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าซางันเขาพักตัวผู้เล่นไว้เจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสโดยเฉพาะ ซึ่งก็ happy ที่ทุกคนช่วยกัน support จนทีมคว้าชัยได้ในเกมนี้ สำหรับตำแหน่งวิงแบ็กผมเคยเล่นอยู่แล้วแต่ห่างหายไปนานพอสมควรแต่ก็ยอมรับว่ายังไม่ถนัดเท่าไหร่ เพราะตั้งแต่อยู่มารินอสจะเล่นแบ็กซ้ายและหุบมากลางเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งต้องเรียนรู้และเอาประสบการณ์เก่าๆมาช่วยก็จะต้องพัฒนาต่อไปในทุกๆเกม ตัดเกรดธีราทรหลังแอสซิสต์ช่วยมารินอสถล่มซางอันโทสุ หลังจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสบุกไปเอาชนะซางอันโทสุถึงถิ่น 3-1 โดยนัดนี้โกอุ้มธีราทรบุญมาทันทำแอสซิสต์ได้1ครั้งจากช่วงต้นเกมที่เขาวางยาวจากแดนตัวเองไปให้เอริกเกี่ยวบอลลงก่อนทำประตูให้ทีมขึ้นนำ 1-0 ตั้งแต่เริ่มเกม เกมนี้ธีราทรบุญมาทันโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเริ่มจากครึ่งแรกที่เริ่มเกมมาได้ราวๆ40 วิเขาก็วางยาวจากแดนตัวเองให้เอริกทำประตูแรกของเกมจากนั้นยังมีจังหวะตะลุยทำเกมบุกร่วมกับทีมทั้งบอลตามช่องหรือบอลสั้นยาวที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมรวมถึงเกมรับที่ลงมาช่วยในการป้องกันจังหวะอันตรายไว้ได้คะแนนความสามารถ 7 คะแนน บิ๊กแมตช์ศึกไทยลีกนัดที่ 6 ท่าเรือ FC ในฐานะเจ้าถิ่นเปิดบ้านรับการมาเยือนของ BG ปทุมยูไนเต็ดจะจบลงด้วย และก็จบลงด้วยชัยชนะของทีมเยือนที่บุกมาลูบคมได้ 1-0 ประตูเดียวของเจรบสำเภาดีที่ส่งผ่านมือรัตนัยส่องแสงจันทร์ส่งผลให้การท่าเรือปาชัยติดต่อกัน เท่ากับว่าเพิ่งจะออกสตาร์ทเพียง 6 นัดพวกเขากลับแพ้ไปแล้ว 2 เกมถือเป็นเรื่องไม่สมควรเกิดขึ้นกับทีมที่กำลังลุ้นแชมป์ งานนี้ต้องยกเครดิตให้กับ BG ด้วยที่เล่นได้อย่างเนียนตา โดยเฉพาะแดนหลังกับแผงมิดฟิลด์พวกเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าแกร่งพอที่จะก้าวไปลุ้นแชมป์เต็มตัว BG ออกสตาร์ทด้วยผู้เล่นอยู่ในทีมชุดแชมป์ไทยลีก 2 แค่ 3 รายคือ ชัดชัยบุตรพรหม อิรฟานฟานดี้ พร้อมด้วยโตติ ส่วนอีก 8 คนนั้นคือนักเตะใหม่ที่เสริมเข้ามาตอนต้นปี และตลาดซื้อขายนักเตะรอบพิเศษ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์เพิ่งกลับมาจากการยืมตัวญี่ปุ่น วิกเตอร์คาโรโซ สันติภาพจันง่อม สุมัญญาปุริสาย เซ็นสัญญาตอนต้นปี ส่วนอีก 4 คนนั้นจะเป็น ส่วนอีก 4 คนไม่ว่าจะเป็นอเดสตูเยส มิสุรุมารุโอกะ เจรบสัมภาวดี และสารัชอยู่เย็นนั้น สามารถสอดประสานกับเพื่อนๆได้อย่างเนียนกริบ ประสบการณ์ของผู้เล่นบีจีชุดนี้เจนจัดในสมรภูมิมาก ขนาดเผชิญกับคู่แข่งอย่างท่าเรือที่มุ่งมั่น นักเตะกระต่ายแก้วยังไม่มีหวาดหวั่น ต้องชื่นชมการซื้อผู้เล่นที่ทำได้อย่างถูกจุด เรียกง่ายๆว่าเกาถูกที่คัน เพราะการได้ตูเยสมาเสริมแดนหลังที่เหนียวอยู่แล้วก็ยิ่งแกร่งกว่าเก่า ส่วนแผงมิดฟิลด์มีสารัชคอยเชื่อมเกมเล่นร่วมกับทิติพันธ์และสุมัญญาได้แบบไหลลื่น จะเห็นได้จากหลายจังหวะที่พวกเขา3คนต่อบอลกันเท้าต่อเท้าแบบไม่ต้องจับเลย มารุโอกะผู้ import จากญี่ปุ่นอาจจะดูติดขัดแต่มีทรง เชื่อเถอะว่าถ้าหมอนี่ฟิตสมบูรณ์และปรับตัวเข้ากับไทยลีกได้เมื่อไหร่ BG จะเป็นทีมที่ไร้เทียมทานทันที เจนรบที่ย้ายสู่การท่าเรือเมื่อต้นปีทว่าไม่ได้โอกาสลงสนามสักนัด พอย้ายมาเล่นให้ BG ได้ลงทันที แล้วก็แผงฤทธิ์ยิงใส่ทีมเก่าซะอย่างนั้น อะไรอะไรก็ลงล็อกไปหมด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเครดิตส่วนสำคัญที่สุดต้องยกให้ดุสิตเฉลิมแสน ที่สามารถปรับจูนผู้เล่นได้กลมกล่อมจริงๆ ตอนแรกยังคิดเลยว่าเขาจะเล่นในแท็กติกไหน ในเมื่อมีนักเตะฝีเท้าดีอยู่เต็มทีมไปหมด และพี่แกก็ทำได้สำเร็จตามเป้าหมาย กับการท่าเรือทีมที่ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งในการก้าวสู่บัลลังก์แชมป์ไทยลีก ไม่ได้แสดงให้เห็นว่าพวกเขาสามารถทำผลงานได้ตามเป้า เกมก่อนหน้านี้อาจจะถูกปรับแพ้โปลิศเทโร0-2 ก็จริง แต่ถึงอย่างนั้นในขณะที่เกมการแข่งขันดำเนินอยู่ถึงนาทีที่ 89 สกอร์ยังเสมอ 1-1 แถมสิงห์เจ้าท่าก็ไม่ได้มีวี่แววว่าจะเร่งเครื่องได้เต็มสูบอีกต่างหาก เพราะอะไรการท่าเรือที่รวมไปด้วยนักเตะระดับท็อปไทยลีกถึงเป็นเช่นนี้ การที่เซอร์เดชเข้าเข้าออกออกในตำแหน่งเฮดโค้ชการท่าเรือก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่น่าจะเป็นปัญหา เพราะเขาอาจจะไม่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการตัดสินใจ หรือไม่ก็เฮเบอร์ตี้นักเตะที่เก่งที่สุดเท่าที่ไทยลีกเคยมีมา แต่คุณต้องใช้งานหมอนี่ให้ถูกวิธี แต่ทว่าฟุตบอลคือกีฬาที่เล่นเป็นทีม ที่สำคัญที่สุดคือจุดเด่นการท่าเรือเมื่อปีที่แล้วคือทีมเวิร์กพวกเขาต่อบอลเท้าสู่เท้าอย่างเนียนตา บอลจากหลัง กลาง หน้าทำได้อย่างว่องไว โดยมีโกซุนกีคอยสวิตช์ออกซ้ายขวาหากว่าจำเป็น พอมีไฮเบตี้ดูเหมือนว่าการต่อบอลของสิงห์เจ้าท่าจะขาดหายไป เพราะนอกจากนายรุกชาวบราซิล มักจะลงมาล้วงบอลเองบ่อยๆ ก็ยังชอบเก็บบอลไว้กับตัวนานเกินเหตุอีกด้วย คงจะต้องบอกได้ว่าเขาทำให้ระบบการท่าเรือเสียกระบวน ปัญหาของการท่าเรือในปีที่ผ่านๆมาคือเกมรับ แต่ทีมกลับไม่เสริมตรงจุดนี้แบบหนักหน่วงเท่าที่ควร อดิศรพรหมรักอาจมีดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่ ทิตาวีกับทิตาทรเองก็อนาคตไกล แต่หากคุณจะลุ้นแชมป์คุณต้องมีเซนเตอร์ฮาล์ฟต่างชาติที่ไว้ใจได้ ไม่ใช่ว่าพวกที่มีอยู่ไม่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าหากคุณอยากประสบความสำเร็จในไทยลีก คุณจำเป็นจะต้องมีเซนเตอร์ฮาล์ฟต่างชาติที่แข็งแกร่ง อย่าลืมว่ากองหน้าทุกทีมในไทยลีกนั้นคือพวกแข้งนอกทั้งนั้น ซึ่งการมีปากหลังตัวกลางที่เก่ง มันจะส่งเสริมให้กองหลังสัญชาติไทย พัฒนาตามไปด้วยตามธรรมชาติ ตัดกลับมาจากจังหวะที่เจโรบแตะลอดขาเอเดียดอเลาะเข้าไปยิงประตู คงจะเป็นคำตอบได้ระดับหนึ่งว่าการท่าเรือจำเป็นจะต้องหาคนมาอุดรูโหว่ตรงนี้แบบด่วนจี